สวัสดีครับฟูจิครับ ภัยเงียบที่ต้องรู้นั่นคือโรคนี่ครับ ความจำเสื่อมหรือสมองเสื่อมครับ คนญี่ปุ่นเป็นถึง 7 ล้านคน และมีนักวิจัยของญี่ปุ่นเผยมาว่ามีวิธีการป้องกันและรักษา ถ้าคุณไม่รู้ คุณจะต้องเสียคนรักของคุณและเสียเงินในการรักษาเยอะครับ แต่ถ้าคุณรู้อาจจะประหยัดและเสียค่ารักษาน้อยลง ผลวิจัยแบบใหม่นี้เป็นยังไง ไปดูให้ดูกันครับ ในปี 2025 คาดว่าจะมีคนเป็นโรคสมองเสื่อมถึง 7 ล้านคน แค่ในประเทศญี่ปุ่น นั่นหมายถึงประชากร 5 คนจะมีโอกาสเป็นโรคสมองเสื่อมถึง 1 คน โห เยอะมากเลย และถ้ารู้ทันว่าเป็นโรคสมองเสื่อมอ่อนๆ สามารถแก้ได้ครับ นี่ครับภาษาญี่ปุ่นเขียนไว้เลยว่ามีโอกาสที่จะกลับมาหายเหมือนเดิมได้ ดังนั้นถ้ารีบตรวจเจอได้ยิ่งเร็วยิ่งดี ยิ่งมีโอกาสหาย เราจะสืบได้โดย 1 วิธีการเดิน และวิธีการสนทนา ผู้เชี่ยวชาญท่านชื่อว่าเอนโดฮิเดโตชิมาให้ความรู้เรา เราจะแยกออกเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มคนธรรมดา 2 เป็นกลุ่มเริ่มมีความจำไม่ค่อยดี และกลุ่มที่ 3 คือโรคกำเริบออกมาแล้วเห็นชัดเจน และที่สำคัญคือช่วงที่กำลังจะกำเริบอยู่ในช่วง 5-10 ปีนี้ ถ้าเจอเร็วก็จะมีโอกาสที่จะ
こう改善するというか、
กลับคืนกลับมาใหม่ได้ และในช่วงนี้ในอนาคตก็จะมียาขึ้นมาใหม่ๆ
研究が進んでるので。
เพิ่มขึ้น ก็จะมียาที่จะช่วยรักษาได้ทันอีก วิธีการตรวจหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ AI ในการตรวจคนที่เริ่มเป็นโรคสมองเสื่อม 1. การสนทนา เช็คจากการเดิน อันที่ 3 เช็คจากสีหน้า 4. เช็คจากน้ำเสียง มหาวิทยาลัย เคโอกิจิกุบวกกับบริษัทคิดค้น AI มาร่วมวิจัยกัน
から
การสนทนา
認知症の分から10 分ほど。
ใช้เวลา 5-10 นาที เรื่องที่จะคุยเป็นเรื่องตามสบาย จะมีการอัดเสียงเก็บไว้ นักวิจัยถามว่าหมู่นี้ไปไหนมาครับ
行かれたんでしょう。最後は、
ตอนสุดท้ายไปที่อิโตมา
伊東ですね。すごい、魚が美味しくて。
ปลาอร่อยมากเลย
妻と一緒に行ったんですけども、
ไปกับภรรยามา
良かったです。
สนุกมากเลย เอาเสียงที่อัดไว้
その録音データをもとに
มา พิมพ์เป็นตัวหนังสือ
文字起こしをしてテキス
แล้วให้ใช้เครื่อง AI ในการตรวจดู
AI に解析させると、
ปรากฏว่า ปึ้ง
このように結果が。
เส้นนี้หมายถึงเส้นคนปกติ นี่คือปกติ นี่คือคนที่น่าเป็นห่วง น่าจะเป็นโรคสมองเสื่อม คนคนนี้เป็นคนปกติครับ และถ้าเส้นนี้ยิ่งไปทางขวามากเท่าไหร่ ยิ่งแสดงให้เห็นว่าอันตราย มีโอกาสเป็นสมองเสื่อมได้ มาดูคำพูดของคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมนะครับ
こちらも会話文。
ฉันทำอยู่
私がやってると子供たちが
แล้วเด็ก
おばあちゃんがやってるわっつってね。
ก็ คุณยายก็ทำอยู่ เขาบอกมาแบบนี้
でね、
แต่นะ
俺がちゃんと覚えてっからなってね。
แต่ผม จำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะ
ただ、
แต่ว่า
小学校よ。
เป็นเด็กประถมเนอะ ฮู้ฮู้
てくれる。
แต่ถ้ามาใกล้ๆ
それだけでも
แค่นี้
私もうほっとなるしね。
ฉันก็ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
と。
このような
ฟังไปแล้วเฉยๆอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ว่าเป็นคนผิดปกติใช่ไหมครับ เมื่อเข้าเครื่อง AI ตรวจดูแล้วนะครับ มาถึงเส้นนี้ครับค่อนข้างจะเป็นคนที่เสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อม แล้วทาง AI เขาตรวจยังไงล่ะ ถึงรู้ว่าเป็นอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อม AI จะตรวจดูนามแล้วก็คำกริยาช่วย แล้วก็คำกริยาเอามาผสมกัน แล้วมาดูประโยคว่าประโยคมันสมบูรณ์แบบหรือเปล่า ทาง AI ก็จะดูคำเชื่อมต่างๆ ว่ามันเป็นคำพูดที่ปกติหรือผิดปกติ โดยใช้ AI ตรวจ ท่านบอกว่าคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมจะนึกว่าตัวเองเป็นคนปกติ ไม่คิดว่าตัวเองผิดปกติครับ
検査かかりつけ医
ดังนั้น คนไข้จะไม่ยอมมาหาหมอถ้าใช้เครื่องในการอัดเสียงและพูด
として専門医の病院
รู้ทันว่าคนคนนั้นป่วยจะได้แก้ทันเวลา และถ้าโรคกำเริบเมื่อไหร่
おすすめするきっかけになるわけですよね。
จะแก้ไม่ทัน
今
ที่ผ่านมากว่าจะรู้ตัวก็ใช้เวลา 2-3 ปี ก็จะทำให้แก้ไขลำบากกลับมาเป็นคนปกติได้ยาก ถ้าไม่มี AI เราสามารถตรวจเองได้ไหมครับ มีครับ ไปดูกัน ถ้าไม่มี AI เราจะตรวจจากคนป่วยได้ยังไง 1 คือการพูดซ้ำเมื่อ 3 นาทีก่อนพูดไปแล้วกลับมาพูดใหม่อีกที สังเกตว่าเขาพูดซ้ำหรือเปล่านะครับ ต่อไปคือจำชื่อสินค้าจำสิ่งของไม่ได้ หรือชื่อคนเริ่มหลงหลงลืมลืมจำชื่อคนไม่ได้มากขึ้น ก็เลยจะพูดว่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นสิ่งที่เขียนอะไรที่ใช้เขียนพอหนักขึ้นก็จะจำเวลาและจำสถานที่ไม่ได้ และในที่สุดสิ่งที่พูดเนื้อหาที่พูดก็จะกระโดดไปกระโดดมา ถ้าเพื่อนๆมีอาการแบบนี้หรือญาติพี่น้องมีอาการแบบนี้ให้รีบไปปรึกษาแพทย์มาที่จังหวัดอิวาเตะ วิธีการเดินเพื่อเช็ค
認知症の兆候を捉える研究が行われています。
คนที่ มีอาการความจำไม่ดี นี่คือห้องวิจัยของ
研究しているのは
น้องๆ เป็นน้องๆที่ได้รับรางวัลการวิจัยตั้งชื่อว่าทีม MJ แล้วดูวิธีการเดินแบบไหนล่ะ
自分の体が
คำตอบคือ เวลาเดิน
どういうふうに揺れているのかっていうものと、
โยกซ้ายโยกขวาแบบไหน หรือ
あとこの体の回転がね、
การเดิน
どのような歩き方になっているのかっていうのを。
หันตัวไปมาแบบไหน โดยการเช็คจากโทรศัพท์มือถือ ก่อนอื่นเปิดแอปพลิเคชัน กดคำว่าเดิน
を押しに
แล้วก็เอามือถือใส่ไว้ที่เอว ที่เหลือก็เดินอย่างเดียวพอ
1分ほど歩けば。
เดินไปประมาณ 1 นาที แค่นี้ก็จะรู้
結果が出てきます。
ข้อมูล คำตอบ จะมาดูว่าโยกตัวเยอะน้อยขนาดไหน และเป็นข่าวดีนะครับ น้องๆทุกคนเป็นเด็กม.ปลาย และได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยครับ เป้าหมายไม่ใช่ว่าให้ตรวจเจอคนไข้เร็วๆ อย่างเดียว แต่มีอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดการเป็นโรคสมองเสื่อม ถ้าป้องกันการเป็นโรคสมองเสื่อมได้จะดีมากๆเลย ต่อไปผู้คนจะไม่เป็นโรคสมองเสื่อมอีกแล้ว ดีมากเลยครับ ใช่ครับใช่ครับ เป้าหมายของผมก็คือการเจอคนไข้ที่ออกอาการเร็วๆ และเพื่อป้องกันที่จะเกิดโรคสมองเสื่อม ใช่ครับใช่ครับ ในหมู่บ้านของผม ในเมืองของผมมีคนชราเยอะเลย ผมอยากจะช่วยคนชราทุกท่านครับ พวกเรากำลังจะผลิตออกมาเป็นสินค้าเพื่อที่จะได้ให้คุณตาคุณยายได้ใช้เร็วๆครับ ถามคือการเดินจะรู้ถึงว่าเป็นสมองเสื่อมเลยเหรอครับ นักวิจัยบอกใช่เลยครับก่อนที่จะเกิดอาการสมองเสื่อม
徴として
การเดินจะผิดปกติครับ
歩行に
เดินก้าวยาวบ้างก้าวสั้นบ้าง สังเกตได้จาก 1 เดินก้าวสั้นบ้างก้าวยาวบ้าง 2 เดินโยกไปโยกมาไม่คงที่ 3 จำนวนการเดินจะช้าลงให้สังเกต 3 ข้อนี้ครับ ผลวิจัยออกมาว่าการเดินทำให้
予備軍の段階で歩くと
ลด การที่จะ
4 割は
เป็น อัลไซเมอร์ได้ประมาณ
正常に健康な状態に戻せる
40% แต่ต้องเป็นช่วงที่
という報告もあるんです。
กำลังจะกำเริบหรือเป็นช่วงที่เป็นอัลไซเมอร์อ่อนๆแล้วควรจะเดินแบบไหนก็คือการเดินแล้วใช้ออกซิเจนในการหายใจเข้าออกถ้าเป็นไปได้ให้เดินเร็วๆเพราะการเดินจะทำให้เลือดไหลเวียนขึ้นสมอง
消費量も増えて、
และสมองก็จะใช้ออกซิเจนเยอะเมื่อใช้ออกซิเจนเยอะก็จะทำให้มี สารอาหารเข้าไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้น
神経の栄養分子が出るわけです。脳の血
ถ้าเป็นไปได้ให้เดิน30นาทีอาทิตย์ละ3ครั้ง และที่ดีกว่านั้นคือลองเดินด้วยและใช้สมองด้วยในการตบมือใน3ให้ตบมือ6ให้ยกมือนะครับแล้วก็9ตบมือ12ยกมือมาดูกันครับทำอย่างนี้ครับ1 2 3 1 2 3ยกมือ4 5 6ยกมือ7 8 9ตบมือ10 11 12ยกมือ12 13 14ตบมือ
16、17、18、
10
19、21。
เริ่มงงแล้วเริ่มงงครับก็ให้ทำแบบนี้ครับให้ทำแบบนี้ครับนักวิจัยฝากบอกมาครับว่าผิดพลาดไม่เป็นไรถ้าผิดพลาดสมองก็จะทำงานมากขึ้นและพยายามที่จะคิดแก้ไขเมื่อมีการคิดแก้ไขก็จะป้องกันการเป็นโรคสมองเสื่อมหรือความจำเสื่อมได้ครับใช่ครับคุณหมอบอกว่าพลาดไม่เป็นไรนะครับถ้าพลาดแล้วสมองอยากจะแก้ไขให้มันดีขึ้นและสมองก็จะขยันขึ้นแต่อย่าลืมต้องใช้ความสนุกในการเดินและใช้สมองด้วยครับผมจะให้ของขวัญเพื่อนๆสำหรับคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนของผมใน @fujifujisaki จะให้อะไรครับ 1 คุณมี DNA แบบไหนสามารถย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลได้ดีหรือสามารถย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลได้ไม่ดีคุณมี DNA แบบไหนสามารถเข้าไปดูวิธีการได้นะครับนะอีกอันหนึ่งก็คือของว่างที่กินแล้วลดมะเร็งนี่ผลวิจัยก็มีครับและอีกอันคือจังหวะการกินข้าวกินแบบไหนมีผลต่อการเป็นมะเร็งแล้วก็อีกอันนึงคือเคล็ดลับอายุยืน10 ปีเพื่อนเข้ามาเป็นเพื่อนของผมได้นะ @fujifujisaki โอเคถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์นะครับแล้วก็กดดาวกดไลค์เยอะๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนไทยหลายคนเลยครับโอเคแล้วเจอกันครับเพื่อนๆ